สวัสดีครับจากร้าน murazaki นะครับวันนี้เจอผมอีกแล้วแอดมินฟลุ๊คนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าผมจะยุยงล้อให้เขาใส่ล้อ MK มาแล้วนะครับนี่ Forza คันเดิมนะครับของพี่ต้นนะ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า ต้องโดน แน่ๆไหนๆก็มาทางนี้แล้วมันต้องสุด นี่ครับผมเลยจัดไปเลยล้อ Mk Factory เยเคโคตรหล่อ นะครับ หล่อมาก มันออกสีทองอ่อนๆนะแต่นี้ลูกค้าไปใช้แล้ววันหนึ่งนะเมื่อวานพอดีถ่ายไม่ทัน แล้วก็ภาพมันแสงมันมืดอ่ะก็เลยไม่ได้ถ่ายก็เลยมาถ่ายวันนี้แทน นี่ครับ โอ้โหฟ้าล้อทองนี่ เกิดจริงๆนะ สวยนะครับผมว่าสวยมากๆเลยสำหรับ Mk Factory นะครับนี่กี่ก้านนะ2 4 6 ก้านนะ MK 6 ก้านนะครับ เนี่ยดูงาน คือหล่ออ่ะคือหล่อเลยคลิปนี้ไม่รู้พูดอะไรนอกจากคำว่าหล่อ ดูดิครับ นี่ เป็นไง หล่อมาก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 มีคำเดียวเลยที่จะพูดคือหล่อมาก เดี๋ยวให้ดูก่อน พออยู่กับชุดเบรก โอ้ โคตรเต็มเลยครับผมบอกเลยนะ สวยมากเลยอ่ะก็อาจจะเป็น EP 2 ที่อาจจะไม่ได้ยาวมากนะ แต่ก็จะถ่ายให้ดูกันนะครับ พอดีพี่ต้นเขามาเปลี่ยนเพิ่มก็ใส่ล้อ MK เพิ่มเข้าไปนะครับ บอกเลยว่าหล่อเพราะยิ่งอยู่กับชุดเบรกแบบนี้หล่อเลย โอ้โหโคตรหล่อ มีแค่นี้เลยครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนอกจากว่าโคตรหล่อ หล่อจัด ก็สุดแล้วนะครับตัวนี้คันนี้ก็เต็มที่แล้ว เหลืออะไรอีกก็ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะยุพี่เขาให้ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าพี่เขาจะมีแผนอะไรไปต่อเพราะไม่รู้จะไปอะไรต่อแล้วครับ เต็มไปหมดแล้วตอนนี้ เต็มทั้งคัน นี่อ๋อ นี่ท่อ SC อาจจะเห็นแล้วล่ะว่าคลิปที่แล้วอ่ะเขาใส่ไปแล้ว แต่เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเงา <laughs> เป็นไงล่ะ สีด้านไม่หล่อพอต้องเป็นสีเงา แต่ตามจริงพี่ก็อยากได้สีเงาอยู่แล้วล่ะแต่เขาที่เขาเอาสีด้านมาก่อนนั่นก็คือเพราะว่า เรียกว่ายังไงอ่ะเหมือนแบบอยากลองอะครับคือเขายังไม่เคยลองใช้ท่อ SC อย่างก่อนตอนแรกเขาก็ใช้อะตอมใช่ไหมล่ะเขาก็เลยแบบอยากจะเปลี่ยนเป็น SC บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็เขาอยากได้สีเงาตั้งแต่แรกเลยครับอยากได้สีเงาแต่ของมันขาด แต่ในที่เช็คมาของมาแล้ว ก็เดี๋ยวพี่เขาน่าจะฝากขายไว้ นี่ครับ แต่เขา เชื่อไหมว่าไอ้คลิป EP แรกกับ EP 2อะมันไม่ได้ห่างกันไม่ถึงอาทิตย์เลยโอ้โหแบบเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นเงาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเงา เดี๋ยวต้องมารีวิวอีกเดี๋ยวจะรีวิวเสียงท่อให้ฟังที่หลังตรงนี้มันเงียบๆผมไม่อยากรบกวนคนอื่นนะครับ หล่ออะใครคิดแล้วออกช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าใส่อะไรดี เต็มไปหมดแล้วครับไม่รู้จะใส่ให้แล้ว ทุกหมดทั้งร้านเนี่ยที่มีก็แทบจะใส่ให้หมดแล้วเนี่ย โอ้โหอย่างที่บอกว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคำว่าหล่อนะครับ หล่อจริงหล่อจัดเลยล่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจล้อ MK นะ ทางร้านก็มีพร้อมขายนะครับพร้อมขายเรียบร้อยแล้ว ก็สีก็รู้สึกว่าผมจำไม่ผิดน่าจะมี ทองกับน้ำเงินแต่ทองเข้มทองอ่อนนี่ผมไม่มั่นใจนะแต่บอกเขามีทองเข้มกว่านี้อีกแต่เดี๋ยวก็ต้องลองดู แต่เราใครที่อยากได้ล้อนะก็เราไปธุระจัดการให้ได้ หล่อครับโอ้โหดูดิ ตอนแรกเขาใส่ล้อน้ำเงินมันก็ดูคลีนๆหน่อยเนาะเรียบๆแต่พอใส่ล้อทองก็เกิดมากเลยโห บอกแล้วคำนี้มีคำเดียววันนี้พูดผิดมีวันเดียวคำนี้ เลยหล่อ หล่อไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็มันสุดหมดแล้วครับ ก็ไม่รู้จะเติมอะไรให้น็อตไทเทก็น็อตไทเททั้งคันแล้ว ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรให้ชุดสีก็เปลี่ยนแล้วเบาะก็เปลี่ยนแล้วสวยงามก็เปลี่ยนแล้วโช้คเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนไป Öhlins อีก เดี๋ยวดูนะผมจะยุเขาให้เปลี่ยนไป Öhlins อีก ไม่ใช่ว่า Profender ไม่ดีนะครับ Profender ดีแต่ว่าเขาอยากลองอะไรหลายๆอย่างเฉยๆแบบอยากลองแบรนด์นู้นบ้างแบรนด์นี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย พออย่างหน้าซิ่งเงี้ยเขาก็เปลี่ยนจากหน้าแรกก็เป็นหน้าเฟียคาร์บอนเงี้ยเขาก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาอยากลองหลายๆแบรนด์นะครับ นี่ อย่างที่บอกครับช่วยผมคิดหน่อยไม่รู้จะใส่อะไรให้เขาละเต็มไปหมดละ โอเค นี่ก็มีเท่านี้ครับไม่เยอะมีคำเดียวในคลิปเลยโคตรหล่อขอบคุณครับ